ตอนนี้เราอยู่กับคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับม ห้า สำหรับม ห้าทับสี่ทับหกและทับสิบเจ็ดนะครับ วันนี้มีงานเล็กๆน้อยๆด้วยเนาะบอกตั้งแต่ต้นคาบเลยนะครับ ดังนั้นลองดูว่าในคลิปจะสั่งงานอะไรนะครับ ลองดู โอเค วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องเดิมของเราต่อนะครับสำหรับเรื่องการวัดตำแหน่งของข้อมูล เออ ก็คือข้อมูลตัวนั้นตรงกับตำแหน่งอะไร แต่ว่าการวัดตำแหน่งของเรานะครับ ก็มีอยู่ สาม อย่างถูกไหม ควอไทล์แบ่งเป็น สี่ ส่วนใช่ไหมครับ เดไซแบ่งเป็น สิบ ส่วน แล้วก็อันสุดท้ายคือเปอร์เซนไทล์แบ่งเป็น หนึ่งร้อย ส่วนนะครับ ซึ่งตัวอย่างแรกก็ได้ดูไปแล้วเนาะ ตัวอย่างที่ สามสิบห้า ไอ้ตัวอย่างที่ สามสิบห้า คือการบ้านนะครับ ส่วนตัวอย่างที่ สามสิบสี่ เนี่ยคือการหาตำแหน่งแบบตรงๆนะครับ แต่คราวนี้อ่ะลองดูว่าถ้าเป็นตัวอย่างที่ สามสิบหก เนี่ย โจทย์เขาก็จะมีการพลิกแพลงเล็กๆน้อยๆนะครับ จะเป็นยังไงอ่ะมาดูกัน ไปเลย let's go โอเค ข้อมูลมาแล้ว ตึกๆๆนะครับ อันดับแรกก่อนเลย การวัดตำแหน่งนะครับ ความสำคัญคือเราต้องเรียงข้อมูลถูกไหม ดังนั้นก็อ่าเรียงก่อนเลย สเต็ปหนึ่ง เรียงข้อมูล อะไรตัวแรกเนี่ย สี่ นะครับ อ่า สี่ ถัดไปเป็น เป็น เจ็ด โอเค และเจ็ด อะไรต่อทุกคน หนึ่ง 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 สิบห้า ใช่ไหม สิบห้า นะครับ อะไรนะต่อไป ยี่สิบ อ่าฮะ ยี่สิบสี่ นี่เห็นแล้ว เอารัวๆไป รัวๆไป สามสิบ สามสิบห้า อะไรต่อ สี่สิบแปด แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ ห้าสิบ โอเค นะครับ เรียงข้อมูลเสร็จแล้ว คราวนี้ก็ไปดูคำถามเลย คำถามที่หนึ่งถามว่า ยี่สิบ ตรงกับเปอร์เซนไทล์ที่เท่าไหร่ อ่า เปอร์เซนไทล์นะ ร้อยส่วนนะ แสดงว่าข้อหนึ่งนะครับ อ่ะ เขียนคำถามมาก่อน เขาถามว่าไอ้เลข ยี่สิบ เนี่ย มันคือ P อะไร ถูกไหม เนี่ย เราไม่รู้ว่ามันตรงกับเปอร์เซนไทล์ที่เท่าไหร่ เราก็ติดตัวแปร r ไว้ เป้าหมายเราคือการ การหาค่า r ออกมา จะได้รู้ว่าอาจอย่างเช่น ยี่สิบ ตรงกับเปอร์เซนไทล์ที่ ยี่สิบห้า อย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ เป้าหมายเราคือหาตัว r คราวนี้ตัว r จะมายังไงนะครับ เราก็ต้องไปดูว่าจากสูตรนะครับ ซึ่ง ซึ่ง โอเค สูตรก็คือ เอ่อ มันมีอยู่สูตรเดียวเนาะ การวัดตำแหน่งสำหรับข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับ สูตรของเราคือ ตำแหน่งของ พี อาร์ เท่ากับ ว่าไงนะ ไม่รู้ อ่า ลืม ลืมขึ้นไปดู ลืมไปดู ลืมไปดู นี่ไง ตำแหน่งของตัวใด ก็คือ n บวกหนึ่ง คูณกับ r ส่วน หนึ่งร้อย นะ ถ้าเป็นเปอร์เซนไทล์นะครับ ดังนั้นเราก็ไปเลย อืม ตำแหน่งของยี่ตำแหน่งของ พี อาร์ ก็คือ R ส่วนหนึ่งร้อยคูณกับ n บวกหนึ่งอ่าฮะ คราวนี้ตำแหน่งของ พี อาร์ เนี่ย เท่ากับอะไรอ่ะ แสดงว่ามันถามว่าตำแหน่งของ ยี่สิบ ถูกไหมครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยากหา พี ยี่สิบ เออ เราอยากหา ยี่สิบ ว่าตรงกับตำแหน่งใด ตำแหน่งตรงกับ P อะไร ก็คือตำแหน่งของไอ้เจ้าตัวเนี้ย ก็คือตำแหน่งของ ยี่สิบ เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งอ่ายังไม่รู้ ส่วน หนึ่งร้อย ข้อมูลมีกี่ตัว เอานับเลย one two three four five หก เจ็ด แปด เก้า อ่า one two three four หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ เอาวะ เก้าบวกหนึ่ง โอเค โอ้โห เลขเป็นใจนะครับ เลขเป็นใจ ดังนั้นตัดทอน โบบะโบบะ ทีนี้ ตรงนี้ตัวแปรไปแล้ว ฝั่งนี้จะต้องไม่ใช่ตัวแปรเนาะ ไม่งั้นมันแก้ไม่ออกนะครับ เราก็ไปดูเลยว่า ตำแหน่งของ ยี่สิบ เนี่ย คือตำแหน่งที่เท่าไหร่ เอาไปดูข้อมูล ชัดๆ ชัดๆ C คือตัวที่หนึ่ง เจ็ด คือตัวที่สอง สิบห้า คือตัวที่สาม ยี่สิบ คือตัวที่สี่ เห็นไหม แสดงว่าตำแหน่งของ ยี่สิบ คือ C นี่ เอาเมืองเกิ้งไปเลยนะครับ อยากได้ R ใช่ไหม ติดไว้ หนึ่งร้อย ส่วน เออ คูณ สิบ โอเค คราวนี้ก็ตัดทอน ชึบ ชึบ แล้วก็เอาขึ้นไปคูณเป็น ได้อม R มาแล้ว สี่สิบ ดังนั้น ดังนั้น สุดท้ายสรุป สรุปนะ ยี่สิบ ของเราที่เราต้องการเนี่ย มันตรงกับ เปอร์เซนไทล์ที่ สี่สิบ นั่นเอง นี่คือคำตอบนะครับ นี่ นะครับ ง่ายไหม ไม่ได้ถามตรงๆว่า เปอร์เซนไทล์ที่เท่านั้นเท่านี้เป็นเท่าไหร่ แต่คราวนี้ อ่ะ กลับกันบ้าง ปันว่าข้อมูลของเราเนี่ย ไอตัวเนี้ยที่เราสนใจตรงกับ เปอร์เซนไทล์ ควอไทล์ อะไรก็ว่าไปเนาะ เราทำแบบเดิมนะครับ เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราลองทำเนาะ แต่ตอนนี้ลองดูคอนเซปต์ของเขาไปก่อนนะครับ นะครับ นะครับ เด็กๆที่น่ารักทุกท่าน โอเค ข้อสอง ข้อสอง โจทย์บอกว่า สิบ ตรงกับ เดไซน์ที่เท่าไหร่นะ ไม่รู้อีกแล้ว ติดไว้นะครับ ไม่รู้ติดไว้ โอเค ข้อนี้จะต่างจากเดิมยังไง ทำไมต้องทำให้ ทำไมต้องทำหลายรอบ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค แน่นอนว่าเขียนเหมือนเดิมเนาะ คราวนี้ สิบ ก็คือเราก็หาว่าตำแหน่งของ สิบ ก็ต้องเท่ากับอะไรอ่ะ R คูณ อ่ะ คราวนี้ เดไซน์นะ เดไซน์ต้องเป็น R ส่วน สิบ ถูกไหมครับ ก็ n บวกหนึ่ง โอเค มีตัวแปรอะไรไม่รู้บ้าง R อันนี้เราต้องการหาอยู่แล้วใช่ไหม n อันนี้เรารู้แล้วเนาะว่าเป็น เก้า นะครับ ตำแหน่งของ สิบ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งของ สิบ กัน นี่แหละนะครับ ไฮไลท์ไว้เลย ปัญหาของอันนี้คือ สิบเนี่ย อยู่ตำแหน่งใด เออ เราไม่รู้ไง ดูสิ ตัวที่หนึ่งคือสี่ ตัวที่สองคือเจ็ด ตัวที่สามไปสิบห้าแล้ว ดังนั้นสิบมันต้องอยู่แถวๆเนี้ย เออ เราก็จะมีวิธีการหานะครับ โดยการ โดยการ ให้เราตั้งอันนี้ขึ้นมา บอกว่า อ่ะ ตำแหน่งนะ อันนี้ขอมอ ข้อมูลนะ ข้อมูล โอเค ย่อ ย่อ นะครับ ย่อ โอเค ตำแหน่ง ทีนี้เราก็ดูว่าสิบมันอยู่ระหว่างอะไรอ่ะทุกคน มันอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเขียนข้อมูลก่อนแล้วกัน ข้อมูลมี นี่นะ อยู่ระหว่างนี้ถูกไหม ใช่ไหมครับ สิบอยู่ระหว่างเจ็ดกับสิบห้าถูกไหม ดังนั้น อ่ะ ข้อมูลก็จะเป็น เจ็ด สิบ สิบห้า อันนี้คือเรา สิบ นี่คือสิ่งที่เราต้องการ ใช่ไหมครับ สิบ คือสิ่งที่เราต้องการ คราวนี้ เจ็ด ตรงกับข้อ ตรงกับตำแหน่งที่เท่าไหร่อ่ะ เจ็ด มันตรงกับสองใช่ไหม สิบห้า สิบห้า คือตำแหน่งที่ ที่สาม ที่สามนะครับ สิบ รู้หรือยัง ไม่รู้ก็ติดตัวแปร x ไว้ นี่อยากได้ x ไง ดังนั้นเราก็เทียบไตรยางศ์นะครับ เทียบไตรยางศ์อีกทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เจ็ด ข้อมูลที่เป็นเลขเจ็ด ตรงกับตำแหน่งที่สอง สิบห้า ตรงกับตำแหน่งที่สาม แล้วไอ้สิบของเราเนี่ย เท่าไหร่ เพราะเราอยากได้ใช่ไหมครับ เราอยากได้ วิธีก็คือ อ่า หาผลต่างตรงนี้ เอาเป็นค่าบวกไปเลยนะ หนึ่ง ใช่ไหมครับ อ่า ผลต่างตรงนี้เช่นกัน อืม ได้อะไร เอิ่ม เจ็ด แปด เก้า แปด เอาว่า แปดเฉย โอเค คราวนี้เราก็ไปจับอีกคู่หนึ่งนะครับ เพื่อเป็นอัตราส่วนนะ ฝั่งนี้ สอง ห่างกับ x เท่าไหร่ สอง ห่างกับ x เท่าไหร่ ก็ต้องห่างกับ x เป็น x ลบสอง จริงไหม ใช่ไหมครับ เช่นกัน สิบ ห่างกับเจ็ดเท่าไหร่ มันคือสาม นะครับ ดังนั้นเราก็เทียบอัตราส่วนเลย ฝั่งนี้ส่วนกัน เท่ากับฝั่งนี้ส่วนกันนะครับ ก็คือ อ่ะ สรุปแล้ว x ส่วนสอง เท่ากับ เออ x ลบสอง เท่ากับ อ่ะ เราเอานี้ขึ้นก่อน ฝั่งนี้ก็ต้องเอานี้ขึ้นก่อนเหมือนกัน ก็คือ สาม อ่ะ แต่ต้องเป็นอัตราส่วนนะ ส่วน อันนี้ฝั่งนี้เป็นหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นแปด โอเค x ลบสอง อยู่กับหนึ่ง สาม มันอยู่กับแปด นะครับ ดังนั้น ดังนั้น สุดท้ายแล้ว แก้หาค่า x ออกมา ด้วยการกดเครื่องคิดเลข อ่ะ กดเครื่องคิดเลขก่อน อะไรเนี่ย สามหารแปด ศูนย์จุดเจ็ดสาม โอเค ดังนั้น x ลบสองเท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า x เฉยเฉย สองจุดสามเจ็ดห้า โอเค นะครับ นี่ได้ x แล้ว คราวนี้เราก็ เออ x คืออะไรนะ x คือตำแหน่งที่สิบ ถูกไหม x คือตำแหน่งที่สิบ เออ ไม่ใช่ x คือสิบ เนี่ย อยู่ในตำแหน่งนี้ ดังนั้นก็ อ้าว แทนค่าเลย ตำแหน่งของสิบ หามาแล้วเมื่อกี้ สองจุดสามเจ็ดห้า เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอเค อยากได้ r ก็ติด r ไว้ ส่วน สิบ n มันเท่าไหร่ n อ้าว นับข้อมูลอีกรอบหนึ่ง ได้เท่าไหร่ เก้า ใช่ไหมครับ เก้า อ่ะ เก้า บวกหนึ่ง สิบ โอเค ตัดทอน ซึบซึบ ดังนั้นสุดท้ายแล้ว r เท่ากับ สองจุดสามเจ็ดห้า อ่า ได้ออกมาแล้ว ดังนั้นอย่าลืมสรุปสุดท้ายนะครับ ขอเอาตรงนี้แล้วกันนะ สิบ เท่ากับ เดไซน์ที่ สองจุดสามเจ็ดห้า นั่นเอง โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไปอยากให้ทุกคนอ่านข้อความข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้นะ แล้วช่วยสรุปความหมายให้หน่อยว่า เออ จากที่เขาพูดเนี่ย มันสื่อถึงอะไร เราเข้าใจคำว่า quartile decile percentile ไหมว่ามันกล่าวถึงอะไรนะครับ ลองดู ลองดู ให้เวลาแป๊บหนึ่ง นี่เนาะ นี่นักเรียนห้องหนึ่ง สี่สิบคน เขาบอกว่าคุณออมสอบได้ percentile ที่ แปดสิบห้า เออ จำได้ไหม percentile หมายถึงอะไรอะไร โอ้ย อืมอืมอืมโอเค เดี๋ยวพูดถึงบรรทัดนี้ก่อน percentile ที่ แปดสิบห้า มันหมายความว่า นักเรียน สมมุตินักเรียนมี หนึ่งร้อย คน คุณออมเป็นไงคุณออม ออมสอบได้ คะแนน เนี่ยมีคนได้น้อยกว่า แปดสิบห้า เนี่ย หรือสอบได้น้อยกว่าออมเนี่ย แปดสิบห้า คน นี่ อันนี้คือความหมายของ เปอร์เซนไทล์ที่ แปดสิบห้า อันนี้รอบที่สามแล้ว โอเคไหม หมายถึงว่า เปอร์เซนไทล์ เจ็ด เอ่อ แปดสิบห้า นะครับ แต่คราวนี้นักเรียนเราไม่ได้มี หนึ่งร้อย ถูกปะ นักเรียนเรามีแค่ สี่สิบ ใช่ไหมครับ ดังนั้น อ่ะ เราก็เทียบตัวอย่างนิดนึง อ่ะ ถ้ามีนักเรียน อ่ะ ขี้เกียจละ นอรอไป สี่สิบ คน มีคนสอบได้น้อยกว่าออม คิดไง ก็ สี่สิบ คูณ แปดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย อืม คำนวณโดยการกดเครื่องคิดเลขอีกแล้ว โบบะโบบะ ออกมาเป็น สามสิบสี่ คนนะครับ นี่ อันนี้คือความหมายของ เปอร์เซนไทล์ที่ แปดสิบห้า เนาะ เราจะพูดถึงว่ามีคนที่ได้น้อยกว่านี้อยู่ แปดสิบห้า ใน ร้อย ส่วนนะครับ อันนี้เหมือนกัน แปดสิบห้า ใน สี่สิบ ส่วนก็คือ สามสิบสี่ เนาะ